ใครบางคนจงใจปล่อยข่าว เพื่อทำลายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทำไมต้องโทษรถใหญ่ตลอดล่ะ ทำไมไม่มองว่ารถเล็กทำให้คนอื่นเดือดร้อนบ้าง เล่นแข่งรถไปชนคันอื่น แล้วกระเด็นมาใส่รถเรา อย่างเงี้ยเราต้องเป็นคนผิดตลอดเลยเหรอ หรือยังไงถามจริง แล้วพ่อแม่เด็กไม่ผิดหรือที่ปล่อยให้เด็กออกมาแข่งรถกันตอนกลางคืนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย แล้วรถคันที่ชนอีกล่ะ แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะ เต้าข่าว โยนความผิดให้คนอื่น มันใช้ได้ที่ไหน แม่นิกเก้ยังออกมาบอกอีกว่า ข่าวรถชนที่เกิดขึ้น คือรถมอเตอร์ไซค์ขับมาชนรถตู้ วันเกิดเหตุวัยรุ่นอายุ 14-16 ปี ขับรถแข่งกันเป็นสิบสิบคันบนถนน และชนกัน รถตู้ไม่ได้เป็นคนขับชน เพราะฉะนั้นคดีนี้หลอกกระบวนการกฎหมายดีกว่า ขับมาชนเองจะให้รับผิดชอบมันก็ไม่ถูกนะ รถตู้ต้องขับแนวไหนถึงมีรอยชนแค่ประตูฝั่งซ้าย นึกภาพตอนชนไม่ออกเลย ลูกชายคนดีของแม่คู่แข่งที่แข่งรถบนถนนกับเพื่อนกันมา แล้วเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะความคึกคะนองของเพื่อนลูกชายแม่ด้วย ถ้าศาลพิพากษาว่ารถตู้ไม่ผิด จะรับผิดชอบต่อชื่อเสียงเขายังไงคะ อันนี้ถามจริงๆ จุดที่เป็นประเด็นคือ แม่ของเด็กออกไปร้อง เรียกค่าเสียหายจากผู้ใหญ่บ้าน เป็นจำนวนเงิน 4 ล้าน และมีช่องข่าวเอาไปพูดบอกว่า แม่ของผู้เสียชีวิตกล่าวว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ 24 กุมภาที่ผ่านมา เวลาเที่ยงคืน มีโทรศัพท์จากลูกสะใภ้โทรเข้ามา แต่ตนไม่ได้รับ มารับสายอีกที คือช่วงเวลาตี 4โดยแจ้งว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุถูกรถชน บาดเจ็บสาหัส ให้ตนรีบไปโรงพยาบาลด่วน เนื่องจากต้องย้ายโรงพยาบาล เมื่อถึงอีกโรงพยาบาล ลูกชายได้กลับการรักษาตัว วันที่ 25 กุมภาถึง 1 มีนาและเสียชีวิต ทางโรงพยาบาลแจ้งว่า สาเหตุการเสียชีวิต เพราะลูกชายขาดออกซิเจน ก่อนจะย้ายตัวไปโรงพยาบาลที่ 2 ซึ่งทางโรงพยาบาลแจ้งว่า ลูกชายมีบาดแผล คือสมองได้รับกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เลือดคั่งในสมองและปอดอักเสบ โดยฝ่ายคู่กรณีเป็นรถตู้ของนักร้องหมอลำชื่อดัง และยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง เมื่อลูกชายตนเข้าโรงพยาบาล ตนก็โทรไปแจ้งอาการ ฝ่ายคู่กรณีตอบกลับมาแค่ขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ไม่เคยเข้ามาดูแลหรือช่วยเหลือใดๆ หลังจากลูกชายเสียชีวิต ลูกสาวตนได้โทรไปกดดันฝ่ายคู่กรณี จึงได้มีการโอนเงินเข้ามา 10,000 บาท เมื่อถึงวันฌาปนกิจ ตนได้มีการโทรไปแจ้ง ทีมงานเขาจึงเดินทางมาร่วมงาน และขอจุดธูปเพื่อไหว้ศพลูกชายของตน โดยที่ตัวนักร้องดังไม่ได้มา ส่งเพียงตัวแทนกับคนขับรถมาเท่านั้น และไม่มีการรับผิดชอบใดๆ ทางฝ่ายคู่กรณีเป็นตัวแทนของนักร้องหมอลำ แจ้งว่าทุกอย่างอยู่ที่ตำรวจ แต่ทางตำรวจก็เงียบ ไม่มีการติดต่อใดๆ ตำรวจชี้ว่ารถตู้เป็นฝ่ายประมาท และได้ลงบันทึกประจำวันไว้ แต่ฝ่ายคู่กรณีไม่ได้เซ็นรับ โดยไม่ได้ให้เหตุผลอะไร และปัดให้ตำรวจจัดการเอง ซึ่งตำรวจก็อ้างว่า ฝ่ายคู่กรณียังไม่เซ็น ประกันจึงไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยหรือเยียวยาได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 1 มีนาคม ถึงปัจจุบันยังไม่มีอะไรคืบหน้า จนลูกชายเสียชีวิต ครบ 100 วันแล้ว ตอนนี้รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะครอบครัวตนไม่ได้รับการช่วยเหลือ ติดต่อฝ่ายคู่กรณีก็แจ้งให้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว แม่ผู้เสียชีวิตยังบอกว่า เคยเจรจาค่าเสียหายไป 4 ล้าน แต่คู่กรณีแจ้งว่ามากเกินไป แต่ไม่เคยมีการต่อรองกัน วันนี้จึงอยากให้ดร.แก้วช่วยเหลือ แม่อยากได้ความยุติธรรมคืน หัวอกแม่กับการสูญเสีย อยากจะเข้าใจ นี่คือคำพูดของแม่ ผู้เสียชีวิตที่เกิดจากการแข่งแว้นกันมา แล้วมาชนรถตู้ของผู้ใหญ่บ้าน แล้วจะมาเรียกเข้า4 ล้านเนี่ยนะ มันใช่เหรอแม่ ถ้าคุณแม่ได้ดูคลิป คุณแม่จะยังคงพูดแบบนี้ไหมคะ ลูกฉันเป็นคนดี วัยเบญจเพสบอสบิ๊กต้องทำใจ จะมีเรื่องมากวนใจ แต่ดีนะ ที่บอสบิ๊กไม่ได้เป็นคนผิด ดีนะ เขาอยากใส่ซองให้ 10,000 เป็นฉันไม่ใส่ให้สักบาท ลูกแข่งรถกันมาชนเขา ผิดเต็มๆ ถ้าเขาไปชนก็ว่าไปอย่าง และในตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรถเล็กและรถใหญ่ ไม่ได้มีการแยกประเภทของรถว่าเล็กหรือใหญ่ เป็นตัวกำหนดความผิดในการเกิดอุบัติเหตุ การพิจารณาความผิด จะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ และการปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นหลัก หากรถเล็กขับรถโดยประมาทและเกิดอุบัติเหตุก็สามารถเป็นฝ่ายผิดได้เช่นกัน ในทางกลับกัน หากรถใหญ่ขับรถโดยประมาทหรือฝ่าฝืนกฎจราจร ก็ถือเป็นฝ่ายผิดได้เช่นกัน ประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณานะคะ ไม่ใช่เอะอะ ลูกฉันเป็นคนดี แล้วมาเอาเงินเขาฟรีๆแบบนี้ รถเขาจอดนิ่งๆ ลูกตัวเองวิ่งมาชนเขาเองนะ ถ้าเขาเรียกค่าชดเชยรถ แล้วคุณแม่จะจ่ายเขาไหวไหมคะ เขาเห็นทั้งประเทศว่าลูกคุณแม่มาชนเขาเอง แม่เข้าใจผิดหรือเปล่า รถลูกแม่ไปชนรถของผู้ใหญ่บ้านเองนะ ศาลเขาจะให้เหรอ ตั้ง4 ล้าน บุคลากรมีประโยชน์ต่อสังคม ตุยเพราะอุบัติเหตุอย่างเยอะแยะ เขายังไม่กล้าฟ้องคู่กรณีเยอะขนาดนี้เลย ลูกแม่ไม่ตุยวันนี้ก็คงตุยสักวัน ชนหมาชนแมว หรือเสียหลักเพราะความคึกคะนอง ดูพื้นฐานของลูกชายเธอก่อนไหม ดีเท่าไหร่แล้ว ที่ตุยคนเดียว ไม่พ่วงเอาคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนด้วย วันนั้นดูไลฟ์สดอยู่ รถตู้ไม่ผิดนะ ลูกแม่แว้นมาชนเขาเอง เขาใส่ซองให้10,000เนี่ย คือบุญวาสนาแล้วนะแม่ สมมติว่าฝั่งรถตู้มีกล้องวงจรปิด ถ้าเขามีหลักฐานว่า ลูกแม่แข่งรถกันมา แล้วชนรถเขาเอง แม่จะซ่อมรถให้เขาด้วยไหมคะ อันนี้แค่สงสัย ก่อนจะให้เขาเซ็นอะไร แม่ควรไปดูคลิปก่อนนะ จะได้ไม่โดนฟ้องกลับ เขาเป็นคนที่ชนหรือเปล่า หรือลูกแม่แว้นมาชนคนอื่นเขาเอง เขาไม่ให้ซ่อมรถก็ดีแล้วแม่ งานนี้แม่ระวังโดนฟ้องกลับนะ หลักฐานเต็มโซเชียล น้องโจก็นั่งอยู่ด้วยในรถ คนก็ดูไลฟ์สดเต็มไปหมด เป็นกูไม่ให้สักบาท ขับมาชนรถคันข้างหน้า แล้วกระเด็นมาชนรถตู้ เวรนัก แล้วยังมีหน้ามาบอกว่า ลูกฉันเป็นคนดีอีกเหรอ ใช้สตินิดหนึ่งนะแม่ ก่อนที่จะมาเรียก4 ล้านเนี่ย ลูกแม่เป็นคนดีจริงๆไหม เขาไม่ให้ซ่อมรถให้เขาใหม่ ก็บุญแล้วแม่ ยังมีหน้ามาเรียกเงินกับเขาอีกเหรอ ทั้งที่ลูกตัวเองเนี่ย เป็นเด็กแว้นขับมาชนรถคนอื่นเขา แบบนี้เขาไม่เรียกค่าเสียหายคืนก็ดีแล้ว เข้าใจนะ ว่าแม่ต้องรักลูกเหมือนกันทุกคน แต่แม่คงลืมไปว่า ลูกชายตัวเองแข่งรถกันมา แล้วมาชนท้ายรถเขา ลูกแม่ผิดเต็มๆ แต่จะเอาเงินจากเขาตั้ง4 ล้าน แบบนี้ก็เกินไป เกินคนแล้วค่ะแม่ แถมแม่ยังให้ข่าวบิดเบือนความจริงอีก ระวังเจอหลายกระทงนะคะ